สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม Jaxx Auto Trade วันนี้ เป็น อี พี ของ Swift วิบวับภาค สาม ต้องแจ้งก่อนว่า อันนี้ภาคเริ่มต้น เหมือนเหมือนอะไรปะ รู้สึกว่า
Part สอง part สอง
เฮ้ย ภาคเริ่มต้น part เริ่มต้น
นั่นแหละแบ่งเป็น
เดี๋ยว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 
part
อี พี สองก็จะเป็นว่าฉากจบ เอ้ย ภาคจบ
อืม
คุณคุ้นปะ คุณไหม
Twilight Twilight
ถุย <laughs> นี่ดูดูดูมากับฝนแล้ว
<laughs> อืมมาละมาละ
เริ่มจะเป็นอะไรนะ เธอมากับฝน ตอนนี้จะต้องเร่งใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่ควรคุยเล่น
ใช่
เหรอ
เยอะด้วย
เฮ้ยอย่างนี้ป่านนี้ตรงนี้ตกนั้นราชบุรีก็ตกไปวะ
โอ้ย
โอ้ยฝนที่ตกทางโน้น
ร้อนทางเนี้ยร้อน <laughs> หรือไม่ร้อนบอกนะ
บอกคำเดียวถ่ายเสร็จปุ๊บหนีเข้าห้องแอร์ก่อนเลย หรือถ้าถ่ายถ่ายในรถนานๆได้ก็ดีนะ
<laughs>
อากาศ เดาไม่ถูก
ร้อนจริง
เออ Swift วิบวับภาคสามมาแล้วนะครับกับ part เริ่มต้นมาบ่อยๆ แต่ให้ราคาแบบ อร่อยอร่อย
อืม
แบบกินง่ายๆไง
ครับ
เออ นะครับรับส่วนลดเลย สองหมื่นห้าพัน บาทพร้อมกับขัดเคลือบแก้วให้แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ยังไม่พอ ให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ จี พี เอส อีกหนึ่งอย่าง เอาไปเต็มๆ
อืม
คันแรกเลยดีกว่าป่ะคุณตากล้อง
ครับ
รีบใช่ไหม
รีบครับ
Swift จี แอล ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า ไมล์หมื่นกว่าโล ป้ายแดง ห้าแสนสามหมื่นหกพัน เราขายอยู่ สามเก้าเก้า ยอดจัดอยู่ สี่แสน ส่วนลดลงไปก็นั่นแหละพอดีเลยออกรถศูนย์บาทสวยไหม
สวยครับ
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถาม
ในรถเลยดีกว่าป่ะ Swift จี แอล ก็จะมากับพวงมาลัยที่เป็น เหมือนกึ่งหนังนะแล้วก็เป็นพลาสติกแต่มีตัว multifunction ให้นะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย กว่าโล multifunction ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในเรื่องการควบคุมเสียงนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับโทรออกรับสายนะตัววิทยุก็จะเป็น ซี ดี ให้แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ให้ Power Outlet มีให้เบาะผ้า Airbag มีสองลูก หนึ่งลูกสองลูก นะครับบอกก่อน รถใหม่ๆนะครับปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า ป้ายแดง ห้าสามหก เราขาย สามเก้าเก้า รถปีนิดๆขายอยู่ สามเก้าเก้า ยอดจัดอยู่ สี่แสน รวมส่วนลดด้วยออกรถศูนย์บาทแน่นอนเลยไม่ว่าจะจัดท่วมไปเพื่อชดเชยกับประกันภัยยังได้เลยถูกไหม
ครับ
เออไปดูคันต่อไปเลยดีกว่าเร็วๆต่อมา มันดูเตี้ยๆเนาะคุณตากล้อง
ครับ
เหมือนเขาโหลดมาเนอะอันนี้โหลดมาเนอะ
โหลดครับโหลด
โหลดมา แอคแอคหน่อย
แอปแอป
แอปแอปเหรอ โอ้นั่นบอกคำเดียวครับคันนี้ ถ้าชอบแบบขี่เกวียนคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน
หนึบ หนึบหนึบหนึบ
หนึบแล้วก็เด้งตึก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 เลยใช่ไหม
ใช่
คันนี้เป็น Swift จี แอล ปี หนึ่งเก้า จุดหนึ่งเก้า ไมล์สองหมื่นโล สองหมื่นกว่าโลแหละ ป้ายแดง ห้าสามหก เราขายเท่ากันกับคันเทา คือ สามเก้าเก้า ยอดจัดแต่มันเป็นปี หนึ่งเก้า ไง หนึ่งเก้าแท้ๆเลย
อ๋อ ครับ
ขาย สามเก้าเก้า เท่ากันนะแต่
ครับ
ยอดจัดไฟแนนซ์อยู่ สี่แสนสองหมื่นเออ
อืม
อย่าหาว่ารถโหลดไม่ดีดีเหมือนกันจ้ะ เดิมๆเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเนี่ย ก็มาดูกันว่าตัวนี้เขาโหลดแบบไหน โหลดแบบสปริง ปรับเกลียวเอ้ยตัดปรับเกลียวหรือเปล่านะ
ครับ
ไปดูไปดูภายในดีกว่าค่ะ คันนี้สองหมื่น หลัก สองหมื่นหนึ่งร้อยอ่ะเอาง่ายๆสองหมื่นหนึ่งร้อยตืดๆพวงมาลัยเหมือนกันนะครับกับคันเมื่อกี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยก็คือ แอร์แบ็กสองลูกให้ multifunction ให้เกียร์ออโต้เบาะผ้า วิทยุเป็น ซี ดี แอร์หมุนมือปกติเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูคันที่สามดีกว่าไปคันนี้ หนึ่งแปดจุดหนึ่งแปด Swift จี แอล เหมือนกัน ไม่หมื่นกว่าโล ป้ายแดงเท่ากัน ห้าสามหก แต่ถูกกว่า สองคันนี้ สองหมื่น เหลือ สามเจ็ดเก้า ป้ายแดง เอ้ยยอดจากไฟแนนซ์ยอดจากไฟแนนซ์อยู่ที่ สี่แสน คันนี้มีสติกเกอร์ดูเหมือน สปอร์ตสปอร์ตนิดๆ เปลี่ยนแม็กก็หล่อแล้ว นี่ งามงามขาวขาวๆเอ้ยคุณตากล้องชอบขาวขาวๆป่ะ
<laughs> ได้หมดครับ
คันนี้ก็ขาวๆเหมือนกันนะครับ จี แอล เหมือนเดิม ไม่หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบสี่โล วิทยุ ซี ดี multifunction เหมือนกันหมด เป๊ะ เนอะ
ครับ
แต่ถูกกว่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ
ครับ
คันนี้ อันนี้ดูมาครบๆเลยนะคุณตากล้อง
โกครับ
เออ มี แอล อี ดี มีไฟลูกแก้วให้ มี fog lamp ให้ เพราะว่าตัวนี้เป็น จี แอล เอ็กซ์ Navy ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า ป้ายแดงอยู่ หกสองเก้า ขายอยู่ ห้าหนึ่งเก้า ยอดจัดออกรถศูนย์บาท เพราะรวมส่วนลดแล้วก็ถูกเหมือนเดิมนะครับ ไม่อยู่หมื่นต้นๆ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในนะ ดูเครื่องก่อน ชอบสีแดงมาทางนี้ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน ไปดูข้างใน ตัวนี้ จี แอล เอ็กซ์ N ก็จะเป็น Push Start นะครับ จับจุดง่ายๆ จี แอล เอ็กซ์ N เนี่ยมันจะมีในเรื่องของจอนะครับ จอของของของตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ของเขาเนี่ยจะดู ดูกระชับดูนุ่ม วัสดุจะรู้สึกดูหรูหรา นะเห็นไหมสังเกตไหมไมล์อยู่ที่ หมื่นสองพัน นะ บอกก่อน มาอยู่ หมื่นสองพัน กลับมาที่พวงมาลัยก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของการควบคุมเสียง โทรออกรับสายและสั่งการด้วยเสียง ถ้าเป็น จี แอล เอ็กซ์ ทั่วไปจะเป็นบลูทูธ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นสั่งการด้วยเสียงเพราะมันจะต้องลิงก์กับตัวนี้นะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นใน Cruise Control จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยต่างกันตรงนี้ แต่ถ้าเป็น จี แอล เอ็กซ์ ทั่วไป ตัวนี้จะไม่เป็นจอเนาะถูกไหมยกเว้น
ครับ
เจ้าของเดิมไปเปลี่ยนเป็นจอมา แต่ตัวนี้จะเหมือนกันก็คือในเรื่องของ Air Digital ให้นะ ตัวนี้ไม่มีที่เป่าลม Air แต่จะมี ยู เอส บี A เอ ยู เอ็กซ์ ให้มี Power Outlet ให้นะครับ แจ้งก่อน ก็สวยเลยเนาะวัยรุ่นชอบ นี่แหละขวัญใจวัยรุ่นเลย Auto Start Stop ก็มี ป้องกันล้อหลังถลายก็มี อยากรู้จังมีเปล่าวะไอ้ยืดได้หดได้เว้ย <laughs> ชอบชอบชอบ
ต้องการแค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมันพัง <laughs> ยืดได้หดได้ตัวนี้แจ้งก่อนนะจ๊ะ อยู่ ห้าหนึ่งเก้า ออกเครดิตดีออกรถศูนย์บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่งวดศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade เดี๋ยวไปดูสไตล์คุณตากล้องบ้าง
อ๋อ
<laughs> มีหันไม่เหลือบด้วยเว้ย
<laughs> ขอดูก่อน ขอเช็คก่อน
<laughs> ไป อย่างที่เกิดไว้เมื่อกี้ เนี่ยสไตล์คุณตากล้อง
เทา
<laughs> รู้ดี อย่างที่บอกนะครับ Swift วิบวับภาค สาม ตอน part เริ่มต้น มาบ่อยมาบ่อยหน่อยๆ แต่ให้แบบอร่อยอร่อยนะครับ รับส่วนลดเลย สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมกับบริการขัดเคลือบแก้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และแถม จี พี เอส บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกหนึ่งปี ให้ไปด้วย ไม่รู้จะให้อะไรอีกเยอะละ
ครับ
แต่ถ้าอยากได้เพิ่มอะไรก็บอกมานะ อันนี้เป็น Swift จี แอล เอ็กซ์ ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งแปด ป้ายแดงอยู่ หกแสนเก้าพัน เราขายอยู่ สี่ห้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสนหกหมื่น โอ้เอาส่วนลดนะมาโปะตัวประกันภัยได้เลย เนาะ
ครับ
โอเค สวยนะ
สวยครับ
ในรถ ตัวนี้อย่างที่คันเมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะในเรื่องของ multifunction อ่ายืดได้หดได้กูชอบมากเลย <laughs> มาอยู่ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โล ฝั่งขวามือก็จะเป็นในเรื่อง Cruise Control ฝั่งซ้ายมือควบคุมเสียง นี่นะครับ ตัวที่ต่างกันก็คือ ตัวนี้โทรออกรับสายแล้วก็บลูทูธตัวนี้เป็นจอเออเป็นตัววิทยุธรรมดา ซี ดี นะครับ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ Power Outlet ให้ Air เป็นดิจิตอลแต่อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นแค่บลูทูธฉะนั้นจะไปเปลี่ยนจอได้นะครับ ก็ประมาณ แปดพัน ห้าพัน ถึงหมื่นนึงอะอยู่ที่คุณภาพเนาะ
ครับ
ยังไงนะครับบอกแล้วอันนี้ part เริ่มต้นเรามีอีก part หนึ่ง part สองเป็น part ภาคจบ นะครับก็ ส่วนลดเท่ากัน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับจะมีอะไร ต่อ part สองดู part จบในวันรุ่งขึ้นต่อจากคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับ Swift วิบวับภาคสามจากส่วนลดตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท อันนี้ สองหมื่นห้าพัน น่าจะลดอีกกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะจุก มันจะไม่มีจะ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 เขาเรียกว่าขายไม่มีกำไรแล้วครับ
ครับ
เออแล้วก็แถมอีก ขัดเคลือบแก้วให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน จี พี เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก
อืม
นะครับโปรโมชั่นนี้หมดสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะบอกก่อน ตอนแรกมีอยู่ ยี่สิบ กว่าคัน ขายไปเอามาขายไปซื้อมา จนเหลืออยู่แค่เนี่ยตอนนี้หมุนไปเหลือหมุนมาเหลือ สิบห้า คันแล้วอะ
อืม
อืมพอลูกค้ามาเรื่อยๆมาเรียงเรียงยังไงนะครับวันนี้ อี พี นี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อเรานะครับน้องดีดีน้องน็อตตี้เรานะครับแล้วก็มิสเตอร์โอโอและน้องเบียร์ ต้องขอบคุณด้วยที่มาช่วยจัดการเรื่องรถเตรียมรถให้ที่สำคัญคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคุณตากล้องพิเศษแล้วนะครับน้องต่อเต่ายังว่างๆ
ครับ
ผมอ๋อง JAXX Auto Trade วันนี้ ต้องรีบไปทำ อี พี สองครับฝนมาแล้วครับสวัสดีครับเยี่ยม